ก็สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยนะครับแล้วก็มาแนะนำแล้วกันนะครับสำหรับ ห้า ค่าย Delivery นะครับที่น่าจับตามองในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับว่าจะมีค่ายอะไรกันบ้างนะครับสำหรับค่าย Delivery ในค่ายต่างๆนะครับทั้งค่ายน้องใหม่ค่ายที่กำลังจะขึ้นมาค่ายสารพัดค่ายนะครับก็ก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีค่ายอะไรกันบ้างนะครับแล้วจะมีค่ายไหนนะครับที่เพื่อนๆสนใจที่กำลังจะไปสมัครหรือกำลังจะเปลี่ยนค่ายณที่อยู่ปัจจุบันนะครับค่ายแรกเลยนะครับค่ายที่หนึ่งเลยนะครับแอป Delivery นะครับของ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับแอปนี้นะครับเปิดตัวมาสักพักแล้วนะครับแล้วก็รับสมัครคนขับรถเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ค่อยเห็นนะยังดูไม่ค่อยเยอะนะครับในกรุงเทพนะเอาเฉพาะในกรุงเทพก่อนนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับจะรับงานพวกบอนชอน Dairy Queen แล้วก็พวกเดอะพิซซ่าใน สิบเอ็ด สิบสอง อะไรพวกนี้นะครับจะเป็นร้านในเครือเขานะครับซึ่งงานเนี่ยค่อนข้างที่จะถามว่าน้อยไหมก็อาจจะน้อยนะครับเพราะว่าร้านเขาไม่ได้เปิดรับทั่วไง สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยเขารับเฉพาะร้านในเครือเขานะครับซึ่งรายได้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มากมายนะครับแต่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้เพื่อนๆนะครับลองไปสมัครกันดูได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ารายได้เริ่มต้นเนี่ยของเจ้าแอป สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยรายได้เท่าไหร่นะครับเพราะผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปทดลองขับทดลองวิ่งดูนะครับก็ถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวผมอาจจะลองไปขับให้เพื่อนๆทุกคนดูก็ได้นะครับสำหรับค่าย สิบเอ็ด สิบสอง นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับค่ายแรกนะครับเป็นค่ายที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็นค่ายเฉพาะกลุ่มมากกว่าจะเป็นพวกบอนชอน Dairy Queen The Pizza Company อะไรพวกนี้นะครับซึ่งการรับงานเนี่ยผมมองว่าก็อาจจะต้องเกาะห้างซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งไม่เหมือนกับค่ายอื่นๆที่มีก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายเขียวค่ายชมพูค่ายส้มอะไรพวกนี้นะครับอันนั้นเป็นร้านค้าทั่วไปนะแต่นี้เป็นร้านค้าเฉพาะเนาะไปดูค่ายที่สองกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆสองนะครับ True Ryde ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับแต่ก็อาจจะไม่น่าไม่น่าจะผิดพลาดไปอะไรมากมายนะ True Ryde นะครับ True Ryde เนี่ยเป็นแอปที่เปิดตัวมาน่าจะประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับหรืออาจจะมีข่าวมาสักพักแล้วนะครับแต่ว่ายังค่อนข้างเงียบอยู่นะครับในวงการ Delivery นะครับแต่ True Ryde นะครับเขาไปเจาะกลุ่มเป้าหมายนะครับนั่นก็คือนะครับพวกวินกับแท็กซี่ก่อนนะครับก็คือเขาไปจับกลุ่มเนี่ยพี่ๆวินกับแท็กซี่ก่อนนะครับเพื่อเหมือนแบบทดลองตลาดนะครับหรือว่าทดลองการแข่งขันดูนะครับยังไม่ได้เข้ามาแข่งขันในตลาด food สักเท่าไหร่นะครับ True Ryde เนี่ยผมเคยมีโอกาสได้เข้าไปคุยกับไม่รู้ว่า เอช อาร์ หรือว่าอะไรนะครับหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับเก็บข้อมูลแล้วก็ทำแอปพลิเคชันนี้นะครับเชิญผมเข้าไปพูดคุยนะครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเออผมก็ขับหลายค่ายไงแล้วก็มีประสบการณ์ในหลายๆค่ายนะครับกับเออเรียกไปพูดถึงข้อดีข้อเสียแต่ละค่ายมันจะเป็นยังไงเออเพื่อไปปรับปรุงหรือว่าอะไรเพื่อเอาข้อมูลไปปรับปรุงในค่ายตัวเองแต่พอเปิดตัวเข้ามานะครับ True Ryde เขาไปเล่นตลาดวินกับตลาดแท็กซี่ก่อนนะครับก็อนาคตนะครับก็อาจจะแทรกมาบ้างนะครับสำหรับงาน food นะครับผมเชื่อนะครับ True เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวในกว่า ทุกๆค่ายนะครับ เพราะว่า True เนี่ยมันครอบคลุมไง ซี พี เซเว่น อีเลฟเว่น อะไรพวกนี้คือแบบแทบจะครบวงจรเลยนะครับ ถือว่าเป็นค่ายน่ากลัวนะครับ และเป็นค่ายยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งค่ายนะครับ ที่น่ากลัวพอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้ยังอยู่แค่วินกับแท็กซี่อยู่นะครับ อนาคตจะเป็นยังไงรอติดตามได้เลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะมาเล่นตลาด food เมื่อไหร่นะครับ แต่รอติดตามไว้นะกันนะครับเพื่อนๆสามนะครับ Robinhood Robinhood เนี่ยเป็นค่ายที่แบบมาเงียบๆมากเลยนะครับ มาแบบเงียบกริบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอยู่ดีก็แบบไทยพาณิชย์เปิดตัวแอป robin hood เพื่อที่จะเออตอบสนองร้านค้าแล้วก็อะไรพวกนี้และ robin hood เนี่ยมีข้อดีคือเขา บอกว่าตอนเปิดเนี่ยจะไม่เก็บค่า จี พี นะครับของร้านอาหารนะครับ ซึ่งปกติซึ่งปัจจุบันเนี่ยไอ้ค่ายอื่นๆนะครับไอ้หลากสีทั้งหลายเนี่ยเขาจะเก็บค่า จี พี อยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจะไปหนักร้านค้าแล้วเราเวลาเราสั่งเราจะเห็นกับข้าวค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับเพราะว่าเออร้านเขาก็ต้องประหยัดงบนะเพราะว่าโดนค่าอะไรเนี่ยหักและหนักนะครับ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจากร้านค้านะ robin hood ก็เลยออกมาเพื่อแก้ไขนะครับปัญหาในด้านนี้นะครับและ robin hood เนี่ยมีฐานใหญ่อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือของไทยพาณิชย์ robin hood ของไทยพาณิชย์คืออันเดียวกันนะครับเจ้าของของ robin hood นะครับคือไทยพาณิชย์นะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับโอ้โหไทยพาณิชย์มีฐานลูกค้ามากมายนะครับอาจจะเปิดตัวในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับและเปิดตัวใหญ่นะครับในช่วงสิงหาคมนะครับก็รอดูนะครับว่าจะมีผลต่อไรเดอร์ยังไงนะครับคนขับแบบเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะออกมาแล้วจะราคาเท่าไหร่นะครับหรือว่าจะมากกว่าค่ายที่เป็นอยู่ปัจจุบันหรือเปล่าก็รอติดตามไว้นะครับค่ายที่สามแล้วนะครับที่น่าสนใจในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับค่าย Delivery นะครับสี่นะครับ beefast ผึ้งน้อยของเรานั่นเองค่าย beefast นะครับยังไม่เปิดให้ใช้บริการตอนที่ผมลงคลิปนะครับแต่เดือนกรกฎาคมนี้น่าจะใกล้เปิดแล้วนะครับแต่ beefast เนี่ยทำข้อมูลมาพอสมควรเลยนะครับทำข้อมูลแต่ beefast เขาไปเจาะกลุ่มไรเดอร์นะครับไปเจาะกลุ่มไรเดอร์เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับเช่นแบบผมอย่างเงี้ยเขาก็เคยชวนเชิญผมเข้าไปแบบเออเอาไปเอารับทรงรับเสื้อนู่นนี่นั่นได้ก่อนคนอื่นเขานะครับ beefast เนี่ยผมชอบนะครับชอบตรงที่เจาะกลุ่มไรเดอร์นะครับแต่เมื่อเราไปถามพวกร้านค้าหรือว่าลูกค้าทั่วไปนะครับเขาก็ยังไม่รู้จัก beefast สักเท่าไหร่นะครับซึ่งผมมองว่าหลังจากเนี้ยที่แบบแอปเปิดตัวไปหรือว่าตอนที่เขาโปรโมทไรเดอร์หรือว่าอะไรอยู่นะเขาอาจจะไปซุ่มทำการตลาดอยู่ก็ได้นะครับแบบไปหาร้านค้านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขารีบเปิดตัวมาก่อนนะครับร้านค้าก็อาจจะน้อยก็เท่ากับว่ามีไรเดอร์เอ่อมีร้านค้าไม่มีคนขับนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาเข้าทางไรเดอร์ก่อนก็มีไรเดอร์นะครับแต่ไม่รู้ว่าร้านค้าจะมีเยอะสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับแต่มี beefast เนี่ย ได้รับความสนใจจากไรเดอร์เป็นส่วนมากเลยนะครับเพราะว่า ซี อี โอ ของเขานะครับพี่กรณ์นะครับเขาลงมาพูดคุยกับไรเดอร์แล้วก็ไลฟ์สดพูดคุยถามปัญหากับไรเดอร์นะครับแต่บางคนนะไรเดอร์บางคนก็อาจจะรอจนเบื่อรอจนเปื่อยแล้วนะครับว่าเออไม่เปิดสักทีรอเป็นเดือนแล้วยังไม่เปิดสมัครไปแล้วไม่เห็นเปิดสักทีแต่อย่างที่เขาบอกไปในเพจนะครับถ้าถ้าติดตามเขาจริงๆหรือถ้าเราสนสนใจเขาจริงๆเขาบอกแล้วนะครับว่าจะเปิดตัวตอนช่วงกรกฎานะครับแต่บางคนก็เฮ้ยทำไมไม่เปิดให้ผมสักทีวะพี่ นู่นนี่นั่นนะครับ ติดตามกันหน่อยนะครับ ทุกค่ายนะครับก็อาจจะเปิดในช่วงกรกฎานะครับ แต่บางค่ายก็เปิดไปก่อนนะครับ เช่น สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ แล้วก็ True Ryde นะครับก็เปิดไปก่อนแต่ไม่ได้เข้ามาในวงการ Delivery สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า beefast เนี่ยเห็นเขาบอกว่าจะครบเครื่องทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่งคนส่งของแล้วก็ส่งอาหารนะครับ แต่ว่า beefast นะถ้าผมมองนะครับถือว่าเป็นบริษัทที่เล็กเล็กเล็กที่สุดเลยนะครับ ถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับค่าย beefast นะครับ ต่อไปนะครับค่ายที่ ห้า นะครับ gojek ค่ายนี้แหละค่อนข้างน่ากลัว gojek นะครับเป็นค่ายของ Get ที่ rebrand มาเป็น gojek พอเข้าใจไหมเดี๋ยวพวกเรื่อง rebrand เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสรุปเรื่อง gojek ให้ฟังในคลิปหน้านะครับแบบเป็นความรู้แล้วกันนะครับว่า gojek คืออะไร gojek มาจากไหนทำไม gojek ถึงน่ากลัวหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ gojek เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะครับเพราะ gojek เนี่ยเป็นบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยที่มีมูลค่าทางการตลาดเนี่ยเป็นแบบถ้าผมจำไม่ผิดเป็นแสนล้านเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าของเขาค่อนข้างเยอะนะครับ gojek เนี่ยเป็นค่ายที่ rebrand มาจาก Get นะครับเพราะว่าอาจจะลงมาทำการตลาดเองไงอาจจะครบเครื่องค่ายนี้น่ากลัวที่สุดนะครับในบรรดาสี่ค่ายที่ผ่านมานะครับทุนหนาประสบการณ์มีแล้วก็ Get ก็ทำการตลาดไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับ gojek คราวนี้ก็ลงมาทำเองเลยนะครับความจริงนะครับ Get เนี่ยเป็นของเป็นของคนไทยที่ได้รับทุนจาก gojek นะครับต้องต้องพูดอย่างนี้นะแต่ตอนนี้ gojek เข้ามาร่วมทุนตัวเอง ก็ต้องดูนะครับว่าในอนาคตเนี่ยต่อไปเนี่ย Gojek จะทำอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นในต่างประเทศเนี่ย Gojek จะส่งข้าวส่งอาหารส่งของซื้อบัตรคอนเสิร์ตซื้อช็อปมาร์ทนู่นนี่นะทุกอย่างที่ใช้มอเตอร์ไซค์ไปส่ง Gojek มีหมดนะครับในในต่างประเทศนะครับในอินโดนีเซียหรือเปล่านะจาการ์ตานะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับว่าเขาดังมาจากที่นั่นนะครับแล้วเขาเป็นค่ายของอินโดนีเซียนั่นแหละก็ต้องรอดูต่อไปนะครับสำหรับค่ายนี้นะทุนหนาน่ากลัวที่สุดนะครับสำหรับค่าย Gojek นะครับในที่ผมพูดผ่านที่ผ่านมาเนี่ยห้าค่าย Delivery ที่น่าจับตามองในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับสิ่งที่ผมหามาให้ในวันนี้นะครับเพื่อนๆเล็งค่ายไหนไว้อยู่นะครับในการขับรถนะครับสำหรับผมเนี่ยตอนนี้ผมก็ที่เล็งไว้นะครับก็อาจจะเป็น robin hood กับ beefast นะครับเพราะว่า gojek เนี่ยมันก็คือ Get แต่ยังไม่รู้ว่าจะ rebrand มาเมื่อไหร่และ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยสำหรับผมนะผมมองว่ามันต้องเกาะห้างอะออเดอร์ยังดูน้อยไปอยู่เพราะว่าเป็นเป็นเฉพาะกลุ่มอะสิบเอ็ด สิบสอง มันเป็นคือเฉพาะกลุ่มเลยอะเป็นพวกเหมือนเราสั่ง เค เอฟ ซี เงี้ยก็คือมีพนักงาน เค เอฟ ซี ไปส่งแต่ว่าไม่ได้เป็นงานประจำนะ สิบเอ็ด สิบสอง เฉพาะกลุ่มผมเล็งแค่ robin hood กับ beefast แล้วก็ gojek ต้องโดนแน่ๆนะครับถ้ามาเข้าไทยแล้วแล้วว่า rebrand แล้วนะครับแต่ต้องรอดูต่อไปนะครับเขาจะ rebrand แล้วเขาจะจะปรับเปลี่ยนเสื้อปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นตอนไหนนะครับเพราะปกติ Gojek สีเสื้อเหมือน Grab เลยนะครับต้องพูดว่าอย่างนี้เลยนะครับคล้ายกันหมดเลยนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็แค่หาข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเออห้าค่ายต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วค่ายที่มีอยู่จะสะทกสะเทือนสักแค่ไหนนะครับแล้วไรเดอร์อย่างพวกเรานะครับจะได้ไรเดอร์มากกว่าเดิมหรือว่าจะได้เท่าเดิมแต่สำหรับตัวผมผมมองว่าได้คงไม่เกิน สี่สิบ บ ห้าสิบ หรอกนะครับ เพราะว่า สี่สิบ ยังมีคนวิ่งถูกไหมถ้าค่ายอื่นที่มาทำใหม่ แล้วก็ที่มาลงตลาดใหม่นะครับก็ยังเห็นว่า สี่สิบ คุณยังวิ่งได้นี่คุณยังไม่เห็นต้องเดือดร้อนอะไรนี่ก็อาจจะมาเริ่มต้นที่ สี่สิบ แต่ไม่รู้ว่าจะมีโบนัสหรือว่ามีข้อแตกต่างอะไรไปต่างจากค่ายอื่นนะครับสุดท้ายแล้วนะครับราคามันก็จะเฉลี่ยเท่าๆกันหมดนะครับไม่มีค่ายไหนราคาดีแพงไปกว่ากันมากสักเท่าไหร่หรอกนะครับหรือค่ายไหนแพงก็อาจจะยุ่งยากมากกว่านะครับก็วันนี้ผมหนึ่งนะครับลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลของ gojek มาพูดให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับวันนี้ผมหนึ่งลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ